มาถึงก็ขอเพลงกันเลย สวัสดีคุณดิว
ใช่ครับ สวัสดีครับ
อ่ะทักทายทักทายเพื่อนๆกันหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชาวลพบุรีครับผม สวัสดีพี่ดีเจภาคด้วยครับ สวัสสวัสดีถึงน้องลิงทั้งหลายด้วยครับ
อ้าวครับครับ อันนี้คิดถึงกันบ้างไหมเนี่ย คิดถึงเคยมาลพบุรีไหมฮะดิว
ลพบุรีลพบุรีเหรอครับลพบุรีเอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่เคย
เหมือนจะ เคยไปนะ
แต่จำไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่
เคยผ่านเคยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเคยอยู่เวลาไปทัวร์เวลาไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวยิงคำถามเลยก็แล้วกัน เอ่อทำไมถึงได้มีคลิปตรงคลิปตบอะไรหลุดออกมาล่ะครับ
ครับผม อะไรนะครับ
คลิปตบแบบคลิปตบ
คลิปสดคืออะไรครับพี่
โอ้ยดิวคลิปตบอ่ะคลิปตบ
คลิปตบอ๋อ ก็ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผม
อ๋อ
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมทำอะไรลงไปครับ
อ๋อ
คนละดิวแล้วพี่
คนละดิวคนละดิว
ใช่
ดิวเดอะสตาร์ห้า
ครับ
ดิวเปลี่ยนชื่อจริงเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยนนานยัง
อ๋อก็ประมาณปีกว่าแล้วครับ
เปลี่ยนเพื่อว่าแบบยังไงฮะเอาเอาโหงเฮ้งหรือว่าเอาอะไร
เออเปลี่ยนเพราะว่าคุณแม่ไปดูดวงมาแล้วเขาก็บอกว่าเออจะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่
อ่า
จนถึงขั้นเกือบเสียชีวิต
อ๋อ
ถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนชื่อ
อ๋อ ก็เลย
ใช่ครับผมก็เลยเปลี่ยนเพื่อความสบายใจให้คุณแม่ด้วยแล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเองด้วย
มีการเปลี่ยน ครับผมแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังเราก็ยังคงเป็นดิวคนเดิม
ดิวคนเดิมถึงชื่อจะเปลี่ยนแต่เราก็
ใช่
ไม่เปลี่ยนความเป็นดิว
ใช่ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนทรงผม
ใช่ครับ
ครับผมนี่ใครเป็นคนให้คุณเปลี่ยน
เอ๊ะแต่ฟังดูมันก็เหมือนเปลี่ยนหมดเลยนะพี่นะ
ฮะ
ฟังดูมันก็เหมือนเปลี่ยนหมดเลยนะ
เออเออแล้วทำไมใครมีใครบังคับให้คุณเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่าดิว
เรื่องทรงผมไม่มีครับผมเพราะว่าเอ่อตอนก่อนหน้านี้ก็ผมก็ตัดสั้นครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ตัดสั้นขึ้นอีกเพราะว่าไปบวช
อ๋อ อ๋อที่แบบเป็นทรงเกาหลีอะไรนะ
ไปบวชมาผมก็เลยต้องสั้นธรรมดา
เป็นเป็นทรงเกาหลีเกาหลีหน่อยใช่ไหมลุคใหม่
อะไรนะครับ ใช่ก่อนหน้านั้นใช่ครับผมก่อนหน้านั้นที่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 เราตัดผมเพราะว่าเอาเดดล็อกออกเพราะว่าเอ
ครับ มัน่สระไม่ได้
อตอนนี้ อะไรนะครับพี่
มันสระไม่ได้เหรอครับ
สระได้พี่สระได้สระได้แต่ว่ามัน
อ๋อ
โอ้โหต้องเอาเข้าเวลาเอาเข้าแต่ละทีคือแบบว่าเวลาผมมันยาวขึ้นใช่ไหมครับผมมันก็ต้องไปเก็บไอ้ตรงที่มันยาวขึ้นให้มันเป็น
อืม อ่า อ๋อ
dreadlock ต่อต่อเข้าไปอีก
อ๋อ
แล้วมันก็ทำให้หนังหัวหนังศีรษะเราเนี่ยอักเสบเข้าไปอีก
อ๋อมันมีความลำบากเหมือนกันกับการไว้ทรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ๋อมีความลำบากครับผมต้องเป็นคนที่อดทนมาก
อืม ครับ
แล้วก็แล้วก็ต้อง ดูแลตัวเองต้องดูแลตัวเองดีๆครับผมต้องดูแลผมดีๆ
อ๋อ
แล้วซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยดูแลศีรษะตัวเองเท่าที่ควรก็เลย
ครับ อืม
ลาจากกันด้วยดีดีกว่านะจ๊ะ
เออ ครับผมบางทีรังคงรังแคอะไรอย่างเงี้ยก็เซ็งเหมือนกัน
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
นะฮะคุณดิวนี่ เอ่อร้องเพลงนี่คุณชอบแนวแบบถนัดแนวไหนมากที่สุด
ถนัดเลยครับผมก็
ครับ
น่าจะเป็นเพลงป๊อปนี่แหละครับผมถนัด
เพลงป๊อปไม่ได้แบบชอบเร็กเก้สกาอะไรนะ
ใช่ครับ อ๋อเรเก้สกาก็จริงๆแล้วเนี่ยดนตรีแต่ละดนตรีนะครับผมคือผมเป็นคนชอบฟังดนตรีหลายประเภท
ฮะ ครับ
แล้วก็ทุกเพลงถ้าเกิดถ้าเกิดฟังแล้วมันโดนหรือว่าเนื้อหามันใช่หรือว่าเพลงมันเพราะเนี่ยผมฟังได้หมดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดนตรีแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำลูกกรุงหรือว่าสากลร็อกป๊อปเรเก้สกาได้หมดเลย
อืม อืม โอ้ได้หมดได้หมดนะฮะแต่ว่าถนัดการร้องนี่ก็จะเป็นแนวป๊อปนะฮะ
ใช่ครับก็คือเป็นแนวของผมนี่แหละที่ผมร้องไปเหมือนเหมือนกับว่า เหมือนกับเราพูดผ่านเพลงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมได้ติดตามผลงานของคุณคุณดิว
ครับ
ก็จะเป็นเพลงช้าๆก็เป็นส่วนใหญ่เป็นแบบเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มาแบบหลังๆมานี่เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่มีมีจังหวะเป็นมีเดียมมีเดียมอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าผมบอกกับทางผู้ใหญ่ไป
ครับ
ด้วยว่าพี่ครับ ชีวิตผมเอ่ออืมไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นครับพี่ผมอยากได้เพลงเอ่อสนุกสนานบ้าง
อ๋อ อ๋อก็คือแบบเดี๋ยวคนฟังเนี่ยเขาจะติดภาพแบบเหมือนกับว่าแบบดิวจะต้องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ผมกลัวผมจะติดตัวเองด้วยนะครับ
อ๋อนี่ตัวเอง
ผมกลัวผมว่าโอ้ไปที่ไหนโอ้ชีวิตเศร้าชีวิตเศร้าชีวิตเราไม่ได้เศร้าขนาดนั้น
เออ เออตั้งแต่เพลงอะไรเป็นต้นมานะที่เป็นเพลงมีจังหวะจังหวะหน่อยเพลง
นางฟ้าครับ
อ้าวนางฟ้าหลังจากนั้นต่อมาก็มีมาอีกมีมาอีกเพลง
ใช่มีคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักมีลมใต้ปีกมาอีก
เออ มีลมใต้ปีกแล้วก็จนมาถึงซิงเกิลนี้ซิงเกิลล่าสุด
ใช่ครับความห่วงใยจากใครบางคนครับ
ความห่วงใยจากใครบางคนตอนนี้อยู่ใน H Chart ของเราด้วยนะครับ
โอ้เหรอครับผม
ครับติดมาสี่สัปดาห์แล้วครับดิวครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เข้ามาแบบขึ้นมาเรื่อยๆมีมาเป็นอันดับเจ็ดขึ้นมาเป็นสี่แล้วก็ปัจจุบันนี้อยู่ใน อันดับที่เอออันดับที่สี่นั่นแหละอันดับที่ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวคงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าแฟนคลับของคุณดิวเนี่ยนะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันขอเยอะมากๆเลย
โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะลองพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับเป็นยังไงเป็นยังไง
อ๋อเพลงนี้เหรอครับ คือเพลงนี้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขาชอบเขารักคนคนหนึ่งอยู่
ครับ
แล้วก็เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาบอกไปไม่ได้ว่าหรือแสดงตัวออกไปไม่ได้ว่าเขารักคุณเขาชอบคุณแล้วก็อยากให้คนที่
อืม อ่า อ่า
เขารักเนี่ยมีความสุขโดยที่เขาจะมอบความหวังดีให้แล้วก็มอบความสุขให้มอบความห่วงใยให้จากที่ที่เขายืนอยู่โดยที่คุณไม่ต้องหันกลับมามองเขาก็ได้เขาขอยืนอยู่ในที่เล็กๆตรงนี้นี่แหละและส่งความหวังดีไปให้คุณ
ครับ อ๋อไม่ อ๋อ โอ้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  เออ
โดยที่เขาไม่หวังอะไรตอบแทนเลย
โอ้โหนะฮะที่ฟังคุณดิวพูดเนี่ยเนื้อหามัน ค่อนข้างแบบกินใจทีเดียว
ครับผมแต่ว่าแต่ว่าเขามีความสุขนะเขาไม่ได้ทุกข์นะเขาไม่ได้แบบว่าโอ้ยฉันอยู่ตรงนี้ฉันไม่ไหวแล้วแต่ว่า
ครับ เออ อืม
เขามีความสุขเขาได้ให้ไป
อ่า เหมือนกับว่าได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักเนี่ยเราไม่ต้องอะไรตอบแทนเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยก็เปรียบเสมือนกับว่ามันเป็นความรักแบบที่แท้จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ อืมอย่างนั้นก็ได้นะ
อืมเป็นเพลงละครหรือเปล่าเพลงนี้
ใช่เป็นเพลงละครครับ
เป็นเพลงละครคุณดิวได้ร่วมแสดงด้วยหรือเปล่า
โอ้โหไม่ได้ร่วมครับผมร่วมร้องอย่างเดียวก็เป็นเกียรติอย่างสูงแล้วครับพี่
โอ้ไม่ได้ร่วม ฮะก็เห็นว่าแบบอยากแบบสนใจแบบเรื่องการแสดงอยู่เหมือนกัน
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการแสดงเนี่ยต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่ายังไม่เก่งพอ
ครับ ฮะแล้วมีการแบบไปแบบไปเรียนไปซ้อมอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
อ๋อมีครับมีครับผมก็ยังเรียนอยู่ครับผม
มี ครับเรื่องการแสดงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรียนเพื่อทำให้เรา
ครับผม
การแสดงการเรียนการแสดงก็คือมันจะครอบคลุมไปหมดถึงการโชว์การร้องเพลงต่างๆหรือว่า
อืม
เอ่อการ ที่เราจะ on stage หรือว่าการที่เราจะทำการแสดงต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็ใช้การ acting หมด
ครับ
ใช่ครับผมเรียนเพื่อให้เราพัฒนาศักยภาพตัวเอง
อ๋อมัน
เพิ่มขึ้นอีก
เออมันก็ได้แบบหลายๆอย่างเราเอามาประยุกต์ใช้กับเอ่อแบบอาชีพได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้สบายดี
ครับผม ตอนนี้ไม่สบายครับพี่
ไม่เอาไม่สบายเหรอ
ใช่ครับ
ไม่สบายแบบเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
โอ้ยคนเป็นกันเยอะคนเป็นกันเยอะ
โรคสามัญประจำบ้าน
ครับช่วงนี้ติดหวัดกันเยอะแยะผมก็เป็นหวัดเหมือนกันสองอาทิตย์แล้วยังไม่หายเลย
ครับผมต้องคัดลายมือบ่อยๆครับพี่
<laughs> เออเดี๋ยวจะได้แบบบรรจงขึ้นใช่ไหมฮะ
บรรจงขึ้นโอเค
ครับเออเห็นบอกว่าบทบาทที่คุณแบบ อยากรับในการแสดงเนี่ยผมไปอ่านในโปรไฟล์มาคุณอยากทำไมถึงอยากแสดงเป็นคนโรคจิตเป็นคนบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อตอนนั้นเนี่ยคงจะ เมื่ออดีตชาติ
โอ้นานแล้วนานแล้ว
เมื่ออดีตชาติผมคงคิดว่าเอ่อการแสดงบทแบบนี้มันคงจะทำให้เราทำอะไรก็ได้หรือว่า
เออ
เอ่อ เหมือนกับได้ปลดปล่อย
ครับ
ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องห่วงภาพลักษณ์ว่าเราจะต้องหล่อต้องดูดีต้องเท่ต้องเป็นคนดีต้องเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออเออ ฮะก็เลยแบบคิดว่ามันน่าจะแบบเออง่ายสำหรับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืมเมื่อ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 ประมาณตอนหนุ่มๆอยู่
อ๋อตอนนี้อายุมากแล้ว
ตอนนี้อายุมากแล้วครับ
<laughs> เป็นผู้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมอ้าวดิวเดี๋ยวผมให้ ฝากฝากผลงานฝากผลงานในเรื่องราวของการจะไปติดตามคุณดิวแบบความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะติดตามที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
โอ้โห หลายช่องทางครับผมก็ถ้าเกิดเป็น
ครับ
Facebook นะครับผมก็เข้า Facebook แล้วก็ พิมพ์คำว่าดิวกัตโต้ครับผมอันนี้เป็น Facebook ของผมส่วนตัวผมเล่นเองแล้วก็
อ่า
มีแฟนเพจก็เข้าไปที่ Facebook เหมือนกันแล้วก็พิมพ์คำว่าดิวเดอะสตาร์ห้า
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นแฟนเพจของผมที่ผมเล่นเองเหมือนกันแล้วก็มีเว็บครับผมเว็บเว็บส่วนตัวก็จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัตโต้ ดอท คอม
ครับ
แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวเดอะสตาร์ห้า ดอท คอม สองเว็บนี้จะเป็นเอ่อเป็นเว็บแฟนคลับตั้ง
อืม อืมถ้าเกิดแบบว่าเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้า Google เอาแบบง่ายๆสุดไปพิมพ์เออไปพิมพ์ดิวเดอะสตาร์ก็จะขึ้นให้เหมือนกันเดี๋ยวมีขึ้นให้
ได้เลย ใช่ใช่ครับผมหรือว่า YouTube ก็ได้ครับพี่
ครับ
ครับผม
YouTube เข้าไปทำอะไรครับ
YouTube ก็เข้าไป Exact Channel ครับผม
อ๋อเออ
เออเขาจะมีแบบว่า
เออเออ
เอ็ม โอ เอ็ม วี ของใครหลายๆคน
เออเออ เออเอาดิ
เป็นระบบ เอช ดี ด้วย
เออโอ้ชัดด้วยคมชัดคมกริบอะ
ใช่ชัดเลย เออ
อ่าเอาดิ
ดูปุ๊บนี่หัวเลือดติ๊ด
โหลดเพลงเลยครับโหลดเพลงคุณดิว
โหลดเพลงครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองครับ
ครับผมแล้วเกิดถ้าเกิด
แล้วโทรออกด้วยนะครับ
อ่าถ้าเกิดจำไม่ได้ทำไง
จำไม่ได้จำไม่ได้ก็เข้าไป ดับเบิลยู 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 เข้าไปเข้าไป Google ก็ได้ครับผมแล้วก็เข้าพิมพ์ดิวเดอะสตาร์ห้าโหลดเพลงยังไง
ครับ อ่า อ่ามีหมดนะฮะ
เออ มีหมดเลย
ครับอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์กับคุณมากตอนนี้
ใช่ครับผมใช้ให้ถูกที่ถูกทางครับ
ครับผมคุณดิวเห็นบอกว่าช่วงนี้คิว phone in เยอะนะฮะเดี๋ยวเสร็จอย่างนี้ก็จะต้องมีแบบ phone in แบบ
ใช่ครับผมเสร็จจากลพบุรีเราจะไปชลบุรีกันต่อ
ชลบุรีนี่เป็นบ้านเกิดของคุณดิวด้วย
ถูกต้องครับผม
ครับผมไอ้ตอนนี้ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนครับระหว่างชลบุรีกับกรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพแล้วเป็นส่วนใหญ่
ใช่
นะฮะได้กลับเอ่อที่ชลบุรีบ้างไหมฮะ
ได้บ้างครับผมแต่ส่วนใหญ่จะไปเป็นงานมากกว่าพอเวลางานที่เราต้องกลับไปเล่นที่ชลบุรีเราก็จะรู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้าน
ได้บ้าง อืม อ๋อครับ
ใช่
เออลืมถามลืมถามช่วงนี้เป็นไงบ้างงานแบบอะไรอย่างเงี้ยยุ่งไหมฮะยุ่งไหม
ช่วงนี้เหรอครับก็เรื่อยๆครับผมก็
ครับ เรื่อย
แบบว่ายังพอมีเวลาให้เรา รักษาตัวหรือว่ายังพอมีเวลาให้เราพัฒนาตัวเองได้อยู่
ๆครับ ครับผมอ่ะ
แต่ว่าทุกวันก็จะมีกิจกรรมทำแต่ละอย่างไม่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 ซ้ำกันนะครับผม
อืมแต่ต้องบอกต้องบอกไหมครับว่าเวลาเพลงของคุณดิวปล่อยมาเนี่ย มันมีผลตอบรับแบบดีทุกเพลงดีทุกเพลง นะครับ ครับผมแล้วส่วนตัวคุณดิวเองเนี่ยเวลา feedback กลับไปรู้สึกว่ายังไงบ้างแต่ละเพลงที่แบบออกมา
ก็รู้สึกดีใจครับผมก็
ดีใจ
จริงๆแล้วคือเราทำเพลงออกมาเราก็อยาก ร้องเพลงหรือว่าอยากสื่อหรือว่าอยากจะพูดอะไรสักอย่างให้คนที่ฟังเราได้รับสารตรงนี้ไปมากที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดใครฟังแล้วชอบหรือฟังแล้วถูกใจหรือฟังแล้วเอ่อมีกระแสตอบรับที่ดีเราก็ดีใจแล้วเราก็มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนกับว่าเอ่อพลังเป็นเหมือนกำลังใจให้เราในการทำงานต่อๆไปได้ด้วย
ครับ ฮะ ครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าว
ครับ
โอเคจะทิ้งท้ายอะไรกับชาวลพบุรีหน่อยไหมครับ
ก็ ฝากให้ดูแลสุขภาพแล้วกันก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนไม่สบายกันเยอะมากรวมถึงผมด้วย
ครับ ฮะ
ก็อยากให้ดูแลสุขภาพให้ดีถ้าเกิดกายป่วยแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะเราห้ามไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราห้ามได้คือจิตใจเราอย่าป่วย
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ครับผมรักษาสุขภาพจิตให้ดีแล้วเราก็จะไม่ป่วยทั้งจิตไม่ป่วยทั้งกายครับ
ครับ ครับผมถ้าเกิดสุขภาพจิตไม่ดีเนี่ยก็โหลดเพลงของคุณดิวไปฟังกันได้นะครับเออ
ได้ครับผมก็เลยไปถือซะว่าเป็นความห่วงใยจากดิวเดอะสตาร์แล้วกัน
อ้าวโอเคแหมเข้ากับเพลงเลยดิวเองก็หายเร็วๆด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากๆดิววันนี้สวัสดีคัรับ
คร บ
อ่ะนี่แหละครับ Dew เดอะสตาร์นะครับก็ ติดตามผลงานของเขาได้เรื่อยๆนะครับมีออกมาแบบเรื่อยๆบ่อยๆทีเดียวสำหรับซิงเกิลแต่ละซิงเกิลของ Dew เดอะสตาร์